สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดพิกัดตำนานเก่า เมื่อครั้งยังวัยเยาว์ช่วงที่กำลังโชติช่วงลุกโชนของการมีไฟอยากเป็นนักเขียน สมัยที่ชอบอ่านหนังสือพวกการ์ตูนคลายเครียด จนร่างผลงานเก่าๆเอาไว้ ให้ได้ย้อนกลับไปถึงวันก่อนๆ กับสมุดวาดเล่มเดิมที่เพิ่งถูกค้นพบ ตอนรื้อบ้านช่วงเมื่อวานนี้เองครับ บางหน้าก็ยังคงมีรอยร่างที่สร้างโครงเรื่องยังไม่เสร็จ ทั้งยังยาวนานจนจำไม่ได้แล้วว่า ตอนจบของเรื่องจะลงเอยยังไง แต่พอค้นๆตรวจดูแต่ละจุดแต่ละหน้า ก็ได้พบว่ามีเรื่องสั้นๆเรื่องหนึ่ง เขียนจนเสร็จและจบลงอย่างสมบูรณ์เอาไว้ ให้ได้มาเรียบเรียงการเล่าในแบบใหม่ผ่านวิดีโอในวันนี้ไปด้วยกันครับ หากพร้อมแล้ว เราไปอ่านดูเนื้อหากันกับการ์ตูนเดิมที่วาดเองในวันเก่า ในชื่อเรื่องที่ว่า อีเมล จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นเรื่องที่โรงแรมบัสเดอแน แปลว่าอะไรก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ตอนนั้นพยายามจะให้ชื่อสถานที่นั้น ฟังดูออกแนวฝรั่งเศสผสมกับการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่น เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมา โรงแรมนั้นตั้งขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ด้านในมีชายคนหนึ่งเป็นคนไทย เหมือนกำลังเหนื่อยกับการท่องเที่ยวและไปทำงานมา แล้วโยนข้าวของและพวงกุญแจเพื่อทิ้งตัว ก่อนจะนั่งอยู่บนเตียงนุ่มๆของโรงแรมแห่งนี้ ระหว่างนั้นเองเขาก็หันไปเห็นว่าทางโรงแรมนั้นมีคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า เอาไว้ติดต่อสื่อสารกับทางอินเทอร์เน็ต ท่องโลกผ่านระบบเครือข่ายได้ด้วย ในสมัยนั้นน่าจะเกือบสิบกว่าปีก่อน การติดต่อสื่อสารผ่านการโทรศัพท์ข้ามประเทศ ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง ชายคนไทยในโรงแรมแดนปาดิบ จึงนึกถึงการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลผ่านอินเทอร์เน็ตจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ไปที่ประเทศไทยถึงภรรยาคนไกลที่เขานั้นแสนจะคิดถึง แต่ทว่าในระหว่างที่พิมพ์ข้อความทั้งหมดเสร็จแล้ว เขาก็ส่งข้อความผ่านอีเมลไปในทันที โดยที่เขานั้นไม่ได้เอะใจอะไรเลย แล้วก็กดส่งอีเมล ในอีกด้านหนึ่งของทวีปเดียวกันในประเทศไทย ใจกลางแห่งสยามประเทศ คอมพิวเตอร์ที่ถูกเปิดทิ้งไว้กำลังแสดงข้อความแจ้งเตือนเป็นสัญลักษณ์รูปจดหมายใต้แถบเมนู เผยให้เห็นหญิงม่ายรายหนึ่งกำลังร่ำไห้กับการจากไปของสามีผู้ล่วงลับ ท่ามกลางงานฌาปนกิจที่เต็มไปด้วยแขกผู้มาเยือนและบรรยากาศอันโศกเศร้า หลังจากกลับจากพิธีศพที่วัดแล้วเดินกลับมาที่ห้อง เธอก็พบเข้ากับคอมพิวเตอร์ที่กำลังดาวน์โหลดไฟล์สำคัญทิ้งไว้ ก่อนไปงานเพียงเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หญิงม่ายจึงเข้าไปตรวจดูการแจ้งเตือนล่าสุด ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นข้อความจากเหล่าเพื่อนและคนสนิทส่งข้อความมาเพื่อแสดงความเสียใจกับเธอในวันแย่ๆ เมื่อเธอคลิกไปอ่านข้อความจบ ถึงกลับตกใจก่อนจะหน้าหงายล้มลงไปจนหล่นจากเก้าอี้ เสียงล้มดังจนร้อนไปถึงลูกชายที่ได้ยินเข้าจนตกใจ ลูกชายจึงมุ่งไปที่ประตูห้องของแม่ ก่อนจะพบเขากับแม่ที่กำลังนอนนิ่ง ทิ้งตัวอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงลำพัง ลูกชายรีบเข้าไปดูอาการพร้อมกับเขย่าร่าง เพื่อเรียกสติแม่ให้กลับมาด้วยความเป็นห่วง ระหว่างนั้นลูกชายแอบสังเกตเห็นด้วยตาของแม่ ที่ค้างและจ้องไปที่หน้าจอที่เปิดทิ้งไว้อย่างไม่ละสายตา ลูกชายจึงเริ่มสงสัยแล้วหันกลับมาจับเมาส์ แล้วตรวจดูสิ่งผิดปกติที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่เป็นอย่างที่เห็น ไม่นานหนุ่มน้อยก็ได้อ่านกับข้อความข้อความหนึ่งเข้า และรับรู้ได้ถึงบางอย่างที่ทำให้แม่และตัวเขานั้นเริ่มชาไปทั้งตัว จนแทบไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้รับจากอีเมลนั้น ซึ่งมีใจความว่า ถึงภรรยาที่รักของผม ผมถึงเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง ผมรู้ว่าคุณต้องแปลกใจมากแน่ๆ เมื่อคุณได้รู้ข่าวนี้ ที่นี่มีคอมพิวเตอร์ด้วยละและเราก็ได้รับอนุญาตให้สามารถส่งอีเมลถึงคนที่รักได้หนึ่งคน ผมเพิ่งจะมาถึง และเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เพื่อรอการมาของคุณในวันพรุ่งนี้ รักและคิดถึงเสมอ รีบมาเลยล่ะ พวกเรารอคุณอยู่ และถ้ารอนาน แล้วคุณยังไม่มา คืนนี้ผมจะไปรับคุณเองนะที่รัก แล้วลูกชายก็หงายเงิบตามแม่ไปด้วยอีกคน ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวของการผิดพลาดในการสื่อสาร จากผลงานท้ายลังที่เคยฝังเอาไว้ในอดีต หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สายันสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ
Prickza พิซซ่าอะไรก็ได้ Prickza Prickza พิซซ่า